สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้ก็มาเจอกันยามบ่ายเนาะพี่น้อง ฮอดแต่เฮ็ดงานบ้านแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็สิยุ่งแน่พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้สาววานรได้นึ่งปลาเนาะ ปลานิลตัวบักใหญ่ค่ะ แล้วก็ผักเฮาก็สิมีอันซูกินี่ค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวห่อ ปลาแดกค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดกนะคะ มากินนำสาววานรแซ่บๆ พี่น้อง ก่อนสิกินนำกันแซ่บๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจสาววานรเด้อค่ะพี่น้อง ช่องสาววานรก็เป็นช่องน้อยๆ เนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ มากินข้าวพี่น้อง มาค่ะ จ้ำแจ่วพี่น้อง แจ่วตำเอง ปลาค่ะ มาพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเนาะ ทั่วโลก มากินข้าวนำสาววานร แจ่วปลาแดกพี่น้อง เนื้อสุกี้เนี่ย นะคะ ตุ๋ยเลยค่ะแจ่ว หนึ่งผัก หนึ่งปลา ช่วงนี้ก็หนาวพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งฝนตกเยอรมัน เป็นไงเนาะ หนังทอดมันนี่พี่แซ่บพี่น้อง <coughs> ปลานิลเนาะ มันๆ เนาะ ปลาแช่แข็งเด้อพี่น้อง มันปลาสด แจ่วพี่น้อง แจ่วปลาแดก จีกปลาแดกพี่น้อง แจ่วคำใหญ่เนาะ อันนี้เฮ็ดตามคำขอ FC เนาะน้องเพิ่นสมัยเฮ็ดงานนำกันอยู่ศรีราชา น้องกิ๊บ เลี้ยงเฮ็ด คลิปอัน นึ่งปลาอันนี้นึ่งปลากับแจ่วสมัยอยู่สาวโรงเนาะสาวโรงงานพี่น้องซื้อเป็นสุด เนื้อหวานหวานพี่น้อง เนื้อข้าวเหนียว สาวนอนน่านตอบคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องยุ่งคักมื้อนี้ หลายอย่างค่ะ อยากกินหนึ่งผสมตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง <coughs> ให้กลับเมื่อไทยก่อนค่ะ อยู่นี่มันมีตัวใหญ่ค่ะผสม ปลาตะเพียนเฮาเฮ็ดบ่ได้ใหญ่ตัวนี้ต้องแม่ แจ่วเผ็ดคัก หนังมันนี่แซ่บพี่น้องหนังท้องมันเด้อ หนึ่งสุกี้นี่ โอ้ยเผ็ดกับน้ำมูกไหลพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ <coughs> แซ่บหิวข้าวค่ะ หนังท้อง หมักใส่ กระเทียมใบบักกูดเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ตำแล้วก็หมักค่ะ โอ้แซ่บคักเลยพี่น้อง แจ่วแบบอีสานบ้านเฮาอะ ใส่ปลาแดก นี่ค่ะ ตอนปลาแดก ตุ๋ยไปเลยพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ กินเผ็ดแน่บ่ได้ น้ำมูกไหลเลยค่ะ ก้างเลยพี่น้องต้องระวังนะจักหน่อย ปลานิลเพิ่นอยากก้างหลายอยู่เลยค่ะ เลยจัดตามคำขอเพิ่นขอมาแต่โดนแล้วพี่น้องแต่สาวนอนบ่ว่างเนาะ ก็สิยุ่งแหน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ หันจะเข้าสิ้นปี สิไปเทศกาลคริสต์มาสนี่ยุ่งแล้วค่ะ แต่มันแซ่บ เวลาเขานึ่งแล้วมันมันค่ะปลานิล <coughs> มากินปลาพี่น้อง ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องที่มากินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะ เป็นเมนูโปรดค่ะพี่น้อง นึ่งปลาจั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชมนำกันเนาะจนจบ แล้วก็มากินข้าวนำสาววานรแซ่บๆ มาเบิ่งเทื่อหน้าว่าสาววานรสิพากินหยัง จั่งใดก็ขอบคุณมากๆพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย